อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ YooA เมนแดนเซอร์เสียงดีของ Oh My Girl เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2022 YooA ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Selfish ซึ่งจะประกอบด้วยเพลง 4 เพลง ซึ่งได้มีการปล่อย MV Pre-release ออกมาถึง 2 เพลงคือ Lay Low และเพลง Melody โดยเพลงไตเติ้ลของอัลบั้มคือ Selfish อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
I want you, babe, I want you, go, want you, go, go. I want you, babe, I want you.
YooA หรือชื่อจริง ยูชีอาซึ่งชื่อในตอนเกิดของเธอคือยูยอนจู เธอเกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 1995 เป็นสมาชิกคนเดียวในวงที่เกิดณกรุงโซล เธอเกิดที่เมืองยงซาน แต่ไปเติบโตที่ทงแดมุน แม่ของ YooA โกนผมและทาน้ำมันงากับผมของเธอตั้งแต่ยังเด็ก เพราะอยากให้ลูกผมยาว สำหรับยูชีอานั้นเธอเป็นเด็กที่มีความหลงใหลกับการเต้น โดยมีความฝันดั้งเดิมคือการเป็นนักออกแบบท่าเต้น ในปี 2012 เธอเคยปรากฏตัวใน MV เพลง Someday ของคิมจางฮุน และก่อนการเดบิวต์ เธอเคยเป็นเด็กฝึกที่ WH Creative ซึ่งเป็นบริษัทบันเทิงของจางอูฮยอก ก่อนที่เธอจะเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกของค่าย WM Entertainment ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ปี 2014 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับฮโยจอง ก่อนที่ในวันที่ 21 เมษายน 2015 WM Entertainment จะได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของค่ายในชื่อ Oh My Girl ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเป็นวงน้องสาวของ B1A4 ชื่อวง Oh My Girl นั้นมีความหมายถึงความปรารถนาที่อยากจะเป็น My Girl ของทุกๆคน โดยสมาชิกของวงจะประกอบด้วย 8 คน ได้แก่ ฮโยจอง มิมี่ จินอี ซึงฮี จีโฮ บินนี่ อาริน และยูชีอาที่ได้เปลี่ยนมาใช้ stage name ว่า ยูอา โดยเธอรับหน้าที่เป็นเมนแดนเซอร์ พวกเธอเดบิวต์ด้วยมินิอัลบั้มแรก Oh My Girl ชื่อเดียวกับวง นำมาโดยเพลงไตเติ้ล Cupid
기다렸어 널 위해.
โดยแรกเริ่ม Oh My Girl เดบิวต์ด้วยคอนเซปต์แนว cute น่ารัก และแสดง stage ครั้งแรก 1 วันหลังจากปล่อย MV ออกมาในรายการ The Show ทางช่อง SBS MTV หลังจากนั้น Oh My Girl ก็เดินหน้าปล่อยผลงานเพลงมาเรื่อยๆ มีกิจกรรมทั้งในประเทศเกาหลีและต่างประเทศ รวมถึงมีการออกซิงเกิลและอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นด้วย โดยเรื่องราวเพิ่มเติมของวง Oh My Girl นั้นสามารถติดตามได้ที่คลิปโอติ่งเล่าเรื่อง Oh My Girl เกิร์ลกรุ๊ปสุดน่ารัก Cutie Fairy ปาฏิหาริย์ดุจเทพนิยายสำหรับ YooA นั้นเธอเป็นเมนแดนเซอร์สาวน้อยผู้มาพร้อมกับจังหวะและพลังโดดเด่นในรายการเต้นสุดนุ่มนวลและยืดหยุ่นทั้งน่ารักและเซ็กซี่ในคนเดียว ซึ่งเธอได้โชว์ทักษะที่ยอดเยี่ยมของเธอทั้งการร้องและการเต้นในรายการต่างๆ รวมถึงช่อง YouTube ของวงด้วย
사랑은 새빨간 rose 지금은 아름답겠지만
เธอได้ปล่อยคลิป cover performance เพลง Sucker ของ Jonas Brothers ทางช่อง Studio Choom อีกด้วย
I'm a sucker for you. Yeah. Any road you take,
เธอถือเป็นหนึ่งในศิลปินไอดอลพรสวรรค์แม้ว่าจะรับผิดชอบตำแหน่งเมนแดนเซอร์แต่ก็เป็นนักร้องที่ดีของ Oh My Girl ด้วย มีทักษะด้านการร้องที่ยอดเยี่ยมทำให้เธอเป็นสมาชิกคนแรกที่ได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวและออกอัลบั้มเดี่ยวโดยวันที่ 7 กันยายน 2020 YooA ได้ปล่อยเดบิวต์โซโล่มินิอัลบั้มแรก Bon Voyage นำไปในเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
서로 눈을 맞출 때 푸르르던 숨
นอกจากนี้ได้ปล่อยคลิป Performance และโปรโมทเพลง B-side ในอัลบั้มอย่าง Abra Cadabra ควบคู่ไปด้วย
Abracadabra, rewind, abracadabra, 잘 봐, abracadabra.
ก่อนจะได้ถ้วย First Win ครั้งแรกจากรายการเพลง The Show ในเวลาต่อมา ในส่วนของงานด้านวาไรตี้แม้ว่า YooA จะไม่ได้เป็นสมาชิกที่เก่งด้านการแสดง แต่เมื่อเธอปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ เธอมักจะทำหน้าที่ได้อย่างสบายใจ ในเดือนสิงหาคม 2016 เธอเข้าร่วมรายการ Mnet Dance TV Hit the Stage โดยมียูควอนจากบล็อก B เป็นคู่ partner ของเธอ ทั้งคู่ได้จบอันดับที่ 4 ในรายการตามหลังพี่ชายของเธอ ซึ่งเป็นคู่ partner ของฮโยยอน ต่อมาในช่วงฤดูร้อนปี 2017 YooA ได้เข้าร่วมรายการ Idol Drama Operation Team รายการบันเทิงทางเว็บของ KBS โดยแสดงร่วมกับมุนบยอน มามามู ซึลกิ เรเวเวต คิมโซฮี ดีอาน่า โซนามู ซูจอง เลิฟลิส และจอห์นโซมี ซึ่งสมาชิกทั้ง 7 คนได้มีโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปชื่อว่า Girls Next Door และได้ออกซิงเกิลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเพลงประกอบรายการ ในเพลง Deep Blue Eyes
난 너의 눈을 바라보다 보면 빨려들어갈 것 같아. You, I need you, I love you, baby. 이제는 다가와 그대.
ปี 2018 เธอเข้าร่วมรายการ King of Mask Singer ภายใต้หน้ากาก A Little Princess
콧불 속 넘어지면 안 돼, 안 돼.
ไปออกรายการ Food Diary และปี 2020 มีเข้าร่วมรายการ Running Girls รายการเรียลิตี้ที่ชวนไอดอลหญิงมาเป็นทีมนักวิ่ง ประกอบไปด้วยสมาชิก 5 คนคือ ชองฮา ซอนมี ฮานิ ยูอา และชิว พวกเธอจะมาวิ่งด้วยกัน และค้นหาสถานที่วิ่งสวยๆ วิวดีๆ ในเกาหลี ทั้งเส้นทางในเมือง ภูเขา และทะเล ต่อมาในปี 2021 เธอได้ปรากฏตัวในช่อง YouTube ของอียองจี และได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และล่าสุดก็มียอดดูเกือบ 7 ล้านครั้งแล้ว เธอได้ทำหน้าที่เป็น MC ในงาน SBS 2021 Super Concert in Daegu ร่วมกับจอห์นโซมีและยุนโฮ และในปี 2022 ยังเป็นผู้ตัดสินในรายการ Fantastic Family อีกด้วย ในส่วนผลงานเพลง นอกจากผลงานเพลงร่วมกับวง และเพลงเดี่ยว เธอก็ยังมีผลงาน เป็นส่วนหนึ่งของยูนิตพิเศษ Sunny Girls ร่วมกับ Nancy Momoland อึนฮา G Friend เฉิงเสี่ยว อูจูซอนยอ และนายองกูกูดัน โดยแสดงผ่านรายการอิกิกาโยทางช่อง SBS ในเพลง Taxi
찬바람이 I wanna be with you, I'll take on me. 나 어디든 좋아. Hurry up, up, 빠질수록 제발 멈추지 마.
ไปร้อง featuring ในเพลง This Stop Is ร่วมกับฮุยและอูซอกแก๊กซิงเกอร์โปรดิวเซอร์สตรีมมิ่ง
계속 빙글빙글빙글 도는 맘 어디를 갈까 어디든 I'm fine.
기다림도 좋아
느껴 지금의 vibe.
손을 잡아 be my baby Every time everywhere.
ในเดือนพฤษภาคม 2018 YooA ได้ปล่อยซิงเกิล Morning Call
계속 웃음이 나 눈부신 이른 아침에
ผลงาน Special Stage ต่างๆ เช่น Special Stage 5WS Girl Group Stage Ultra Dance Festival ในรายการ Inkigayo ร่วมกับซึนกิ เรเวเวต มิจู เลิฟลิส อุยจิน โซนามู อึนจิน ไดอา และมินะ ทไวส์ และในปี 2019 เธอเข้าร่วมรายการ Queendom ในฐานะสมาชิกของ Oh My Girl และเธอยังเป็นสมาชิกของยูนิตการแสดง Six Puzzle พร้อมกับมุนบยอน มามามู จองเยอิน เลิฟลิส ซูจิน ยอจายเดล ชานมี AOA และอึนจี Brave Girls 2019 Special Stage M Studio UR and Seung Hee Oh My Girl A Poem Titled You หรือเพลง All About You ของแทยอน
그대라는 시간 난 떠오를 때마다 그대 망설이지 말아요.
Special Stage Solo ในงาน Mama 2020 เพลง Tree
내게 말을 해봐요 영원히 내 사랑을.
ผลงานเพลงประกอบต่างๆ วันที่ 25 กันยายน 2020 YooA ได้ปล่อยเพลง Rocket to the Moon เพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันของ Netflix เรื่อง Over the Moon
날아가 더 높이 날아갈 날개를 줘. 사랑은 영원하단 걸 아빠도 깨닫겠죠.
เพลง Stay With Me เพลงประกอบซีรีส์ Tale of the Nine Tails
나를 바라봐요. 나를 웃음 짓게 나를
ฮโยจอง ยูอาและจีโฮยังได้ปล่อยเพลง Original Game Soundtrack Card Rider X Line Friends ในเพลง Say It To Me
모든 나를 봐. 아찔한
เรื่องที่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของ YooA หลายคนบอกว่าเธอมีลักษณะหน้าตาเหมือนตุ๊กตา ซึ่งได้แก่ใบหน้าเล็กแก้มอวบ ริมฝีปากหนา และตาโต ในบรรดาคนดังที่ส่วนสูงใกล้เคียงกัน เธอได้รับความนิยมจากแฟนๆชาวตะวันตก ความสัมพันธ์ในครอบครัว พี่ชายของ YooA คือยูจุนซอน ครูสอนเต้นที่ One Million Dance Academy โดยเธอได้ปรากฏตัวในวิดีโอท่าเต้น Keeping Your Head Up ของ Birdy ที่อัปโหลดทางช่องของ One Million Studio ด้วย เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2017
Till you can breathe on your own.
โดยทั้งคู่ปรากฏตัวพร้อมกันในรายการ My Little Brother's Romance ยูอาแสดงปฏิกิริยาดูวิดีโอนัดบอดของพี่ชาย
멋있게 쓰는 게 뭐야?
서가지고.
아, 그래.
아니야 이거? 만났으니 우린 못할 게 없었지.
ในรายการ Weekly Idol ที่พิธีกรให้พวกเธอร้องเพลง Dad Cheer Up เพื่อเป็นการให้กำลังใจคุณพ่อ เนื่องจากสมาชิกในวงต้องอยู่ห่างไกลครอบครัว และ YooA ก็ร้องไห้ก่อนได้ร้องเพลงด้วยซ้ำ ซึ่งเดฟคอนก็ได้ถามว่ากังวลเรื่องพ่อแม่ที่อยู่ไกลไหม YooA ก็ตอบว่าพ่อแม่ของเธอนั้นอาศัยอยู่ในโซล
아야, 서울에 있는데 부모님 서울에 있는데 아니 언제든지 볼 수 있잖아. 난 너 교포인 줄 알았어. 와, 진짜.
เธอชอบกินกระเทียม โดยเธอยังได้เป็นมีม จากตอนที่เธอใส่กระเทียม 1 ช้อนอยู่บน Google แต่ 1 ช้อนเต็มของเธอนั้นเทียบเท่ากับข้าว 1 ชาม วันที่ 7 กันยายน 2022 ยังได้ประกาศว่าพวกเธอกำลังเรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษด้วย โดย YooA สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากพอจะตอบโต้คำถามจากแฟนๆ ต่างประเทศ
I don't speak Korean. I can't speak English.
นอกจากนี้มีความสามารถทางกีฬาที่ยอดเยี่ยม เธอมักจะชอบเล่นกีฬาหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นโยคะ ขี่ม้า หรือพิลาทิส เป็นต้น ทีมเบสบอลที่ชอบคือดูซานแบร์ส เธอยังได้เคยเป็นนักกรีฑาในสมัยเรียนชั้นประถม และชนะการแข่งขันระดับภูมิภาคด้วย อีกทั้งยังได้รับข้อเสนอจากการทาบทามให้ไปเรียนโรงเรียนมัธยมต้น แต่ว่าความฝันของเธอไม่ใช่การเป็นนักกีฬาเลยตัดสินใจลาออก เธอยังได้เข้าร่วมแข่งขันวิ่งผลัด 400 เมตร ในงาน Idol Star Athletic Championship และมีส่วนอย่างมากในการพาวงคว้าแชมป์ติดต่อกันในช่วงปี 2016 และ 2017 โดยในปี 2017 นั้น เธอร่วมแข่งขันยิมนาสติกด้วย
La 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 la.
ในการแข่งขันยิงธนูใน Idol Star Athletic Championship วันปีใหม่ 2018 เธอได้แข่งร่วมกับฮโยจอง ซึงฮี และยูบิน ก็จะพาทีมเข้าสู่รอบชิง ซึ่งในรอบชิงกับกูกูดัน ยูอาก็ไม่พลาดโอกาส และได้เหรียญทองจากการแข่งขันยิงธนูครั้งแรกของ OH MY GIRL ด้วยคะแนนที่ต่างกันเพียง1คะแนนเท่านั้น ซึ่งทีม OH MY GIRL ก็ดีใจจนน้ำตาไหล
나는 찾아가려 해 신비로운 꿈.
เธอได้ถูกกำหนดให้เข้าร่วมในรายการขว้างบอลครั้งแรกของ 2019 ชูซอกไอดอลแต่ได้ถูกยกเลิกไปเนื่องจากการบาดเจ็บที่ข้อเท้า ซึ่งเธอได้รับจากกิจกรรมบันจี้ แต่เมื่อรายการออกอากาศได้มีวิดีโอการฝึกซ้อมครั้งแรกของ YooA ถูกอัปโหลดบน Instagram ด้วย นอกจากนี้ผลงานโฆษณาแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานคราวไอซ์ฮามร่วมกับบาโรบิวันเอโฟโฆษณาเกมมาบิโนกิเครื่องสำอางคลีโอแมทการออกบัตรตรวจการคมนาคมขนส่งเยาวชนแบบรายเดือนของ KB กุกมิน ร่วมกับชานฮี SF9 เดนมาร์กอินพ็อกเก็ตชีสน้ำหอมเคสสเปรดนิวยอร์กคอนแทคเลนส์ Evo ICL brand ambassador เครื่องสำอาง Too Faced Campaign Bold Like This Asia Muse Yves Saint Laurent Beauty Local Muse 2022 Life Plus JTBC Seoul Marathon Muse Who Are You 22 Winter Collection Fall Collection แบรนด์ร่วมสมัยระดับพรีเมียมของอังกฤษ All Sense เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของ YooA กันได้ตามที่ขึ้นนี้เลย Oh My Girl ถือเป็นวงที่มีอายุครบสัญญา 7 ปีแล้ว โดยล่าสุดมีการต่อสัญญาในต้นปี 2022 ที่ผ่านมา สมาชิก 6 คนฮโยจอง ยูอา ซึงฮี ยูบิน อาริน และมีมี่ ได้ต่อสัญญาออกไปจนถึงปี 2025 มีเพียงแค่จีโฮคนเดียวที่ไม่ต่อสัญญา และได้ออกจากวงไปเพื่อเป็นนักแสดงเต็มตัว ซึ่งถึงแม้ว่า Oh My Girl จะเหลือสมาชิก 6 คน แต่ก็ต้องคอยเอาใจช่วยและ support พวกเธอในเส้นทางต่อไปกันด้วยนะครับ ล่าสุดวันที่ 14 พฤศจิกายน 2022 YooA ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Selfish ประกอบด้วยเพลง 4 เพลง ที่ได้มีการปล่อย MV Pre-release ออกมาก่อน 2 เพลงคือ เพลง Lay Low และเพลง Melody
탄탄한 그 어깨와 야망으로 일렁이는
โดยมีเพลงไตเติ้ลของอัลบั้มคือ Selfish อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มด้วยนะครับ
Want you back, I want you, I want you back, I want you, I want you back, I want you, I want you.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ YooA Oh My Girl นี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่โอติ่งได้รวบรวมมาชอบอะไรในตัวเธอกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางติดตามของเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยครับ อันยอง
대박나자. 크리들 사랑해. 크리들 사랑해. 크리들 사랑해.
내 사랑은 새빨간 rose 지금은 아름답겠지만 날카로운.